สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวน้ำตกบ่อแร่ อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ น้ำตกบ่อแร่เนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลงิมนะครับอำเภอปงจังหวัดพะเยา ระยะทางจากในตัวอำเภอ ไปที่น้ำตกก็ประมาณ ยี่สิบหก กิโลนะครับ ระหว่างทางเราก็จะเจอแม่น้ำนะครับพาดผ่านเส้นทางนะครับ ตอนนี้ก็ เทปูนนะครับ เทปูนสามารถ รถสามารถวิ่งได้ปกตินะครับ จากทางลาดยางเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นทางลูกรังประมาณ สอง กิโลก็ถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะถึงน้ำตก บ่อแร่แล้วนะครับ มีที่จอดรถกว้างขวางนะครับ สามารถจอดรถได้หลายคันเลย ตอนที่ผมมาเนี่ยมาเป็น คัน ช่วงเช้าอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยมีคน แต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยคนเต็มเลยนะครับ น้ำตกบ่อแร่มันจะมีทั้งหมด สามชั้นนะครับ อันนี้ชั้นล่างสุดเนี่ยมันจะเป็นบริเวณกว้างสามารถเล่นน้ำได้หลายคนเลยนะครับ เด็กๆสามารถเล่นน้ำได้สะดวกสบายนะครับ เพราะว่าน้ำมันไม่ได้ลึกมากนะครับ น้ำมันจะลึกอยู่ตรงบริเวณช่วงกลางนะครับ ช่วงบริเวณปลายๆเนี่ยน้ำมันจะตื้นๆประมาณหัวเข่า เด็กๆสามารถเล่นน้ำได้เลย อันนี้ผมจะ เดินขึ้นไปตรงบริเวณชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สองมันจะแคบนิดนึงนะครับ จะไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะครับ เด็กๆสามารถมาเล่นน้ำได้นะครับ ช่วงที่เป็นหน้าสงกรานต์เนี่ยคนเยอะมากนะครับ น้ำตกบ่อแร่เนี่ย อันนี้เป็น ชั้นที่สองนะครับ ถ่าย ลงไปนะครับ น้ำใสสะอาดนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยจะยังไม่ค่อยมีคนนะครับ ช่วงบ่ายๆเนี่ยคนเยอะ วันนี้เราก็จะพาเด็กๆมาเล่นน้ำนะครับ บริเวณกว้างขวางนะครับ สามารถจอดรถได้สะดวกสบาย ตอนนี้เราก็จะขึ้นมาที่บริเวณชั้นสามนะครับ น้ำตก สวยมากเลยนะครับ ชั้นสามเนี่ย ก็ กว้างขวางนะครับ มีคนเล่นน้ำเยอะมากนะครับ ด้านบนสุดเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับ เขื่อน อ่างเก็บน้ำนะครับ แต่ว่ามันเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้มีคนทำ ขึ้นมานะครับ มันเป็น น้ำตกธรรมชาตินะครับ สวยงาม น้ำใสไหลเย็นมากเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีท่อส่งน้ำนะครับ ไปที่หมู่บ้านนะครับ เป็นท่อใช้ในการ อุปโภคนะครับ ระหว่างนี้เราก็มาเล่นน้ำกันนะครับ คนเล่นเยอะมากเลยนะครับ เด็กๆเล่นกันเต็มเลย น้ำใสไหลเย็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่บริเวณใกล้ๆนะครับ สามารถไปเล่นน้ำได้นะครับ น้ำเยอะนะครับ น้ำใสไหลเย็น อยู่ที่ตำบลงิม อำเภอปง จังหวัดพะเยานะครับ น้ำตกบ่อแร่ ถ้าเพื่อนๆอยู่บริเวณใกล้เคียงก็สามารถมาเล่นน้ำได้สบายนะครับ ด้านล่างนี้โล่งนะครับ ไม่ค่อยมีคนนะครับ แต่ว่าด้านบนคนเยอะนะครับ เพราะว่าน้ำตกสวยมากนะครับ เพื่อนๆ มีเวลาก็มาเที่ยวมาชมน้ำตกบ่อแร่ได้นะครับ สวัสดีครับ